อ่า
สไตล์
เอาไหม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 
ไหมไหมไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ไหมแกต้องทำท่าตำน้ำพริกด้วย
ทำท่าด้วยเร็ว
ถึงจะเหมาะสมยกสากด้วยเพื่อน
ไหนมาทำอะไร
บีบมะนาวยังไม่ได้บีบเลย
เออไหนอีไหมมึงทำอะไรวะ บอกเพื่อนหน่อยดิ
บีบมะนาว กูบีบมะนาว
เออ อ่ะมาดูอีบุ๋มมึงทำอะไรวะ มึงทำอะไร
โซเชียลค่ะ โซเชียลค่ะ
โซเชียลเอาอุ้มทำอะไรคะอุ้ม ทำลูกแตงกับใครเอ่ย กินลูกแตงอย่างเมามัน หน้าที่เลี้ยงหลานใครวะไอโจ อ่า อ่าต่อไปต่อไปต่อไป ดูหน้าคนย่างหน่อยค่ะดูหน้าคนย่างหน่อย ดูหน้าคนย่างหน่อย
ดูนะคนย่างหน่อยเดี๋ยว
คนทำเท้าค่ะ สั่งการ ใครอีกใครอีก โอ้